อันนี้คือกบรุ่นแรกนะของปี 2565 ของ DK ฟาร์มกบเฮานะครับ ที่แรกนึกว่ามันสิบ่ไข่นะครับ ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ ถือว่าหลายอยู่ อันนี้เอาลงมาเพาะในบ่อดินนะครับ คือผสมพันธุ์ในบ่อซีเมนต์นะครับ ผสมพันธุ์ในบ่อซีเมนต์แล้วเราก็เอาไข่มันมานะครับ เอาไข่มันมาลงในบ่อดิน นะปรากฏว่ามันก็เพาะนะครับ นะเป็นลูกอ๊อด นะหลายพอสมควรอยู่ครับ นะหลายพอสมควร กบรุ่นนี้นะครับ ลูกอ๊อดรุ่นนี้อายุประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์หน้าก็คงที่เป็นขาแล้วก็กัดหาง นะครับ รุ่นนี้สามารถเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปีหน้าได้เลยนะครับ นั่นลูกค้าผู้ใดสนใจก็ เตรียมสั่งจองได้เลยนะครับ เอาไปเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้าครับ นะครับก็สิอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งดูๆนะครับ ซึ่งรุ่นที่สองเขาไปเพาะไว้อยู่สวนนะครับ เดี๋ยวฟาร์มของเขาอยู่สวนอยู่หนองนาคำนะครับ นะเอาไป5 ตัวนะครับ กับปรากฏว่า ออกลูกหลายพันโตนะครับ ฟักแล้วนะครับ หลายพันโตเดี๋ยวมื้อรุ่นที่ไปท้ายไม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ ติดตามครับ DK ฟาร์มกบต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ